สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนมาช้อปปิ้งนะคะ ผ่านของเว็บไซต์ออนไลน์นะคะ ที่ชำระผ่านบัตรนะคะ แล้วก็ผ่านแอป 신한페이판 นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งที่เว็บไซต์คูปังกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปหาดูของนะคะ ว่าเราจะต้องการสั่งของตัวไหนนะคะ
เมื่อได้ของที่ถูกใจแล้วนะคะ เราก็เลือกนะคะ เรากดพะโล้คูเมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะส่งให้ใครนะคะ ข้างบนนะคะ จะเป็นที่อยู่นะคะของผู้รับนะคะ แล้วก็ตรงแพซงนะคะ ก็จะไว้ที่ไหนนะคะ คืออันนี้จะเป็นวางไว้หน้าห้องนะคะ แล้วก็จะจ่ายแบบไหนนะคะ ก็เป็นสินค้าค่าเดินนะคะ แล้วก็มาดูนะคะว่าตรงนี้นะคะ จะมีค่าใช้จ่ายตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ วิธีการเช็คนะคะ ก็คือวิธีการแจ้งนะคะ ส่งที่อยู่นะคะ ของผู้รับนะคะ ก็อันแรกนะคะ เราก็ใส่ชื่อนะคะ ว่าผู้รับคือใครนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ใส่ชื่อถนนนะคะ สามารถดูข้างหลังบัตรกาม่าได้นะคะ ก็จะเป็นโทโรเมียงนะคะ หรือเป็นดงเป็นอึบนะคะ เราก็ใส่ไปคร่าวๆนะคะ แล้วก็กดตรงแว่นขยายนะคะ พอกดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลื่อนหานะคะว่าที่อยู่ที่ถูกต้องตรงไหนนะคะเมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่อยู่วิลล่านะคะ หรืออยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ ก็ใส่นะคะ อยู่ตึกไหนนะคะ ห้องไหนนะคะ ต่อมานะคะ ใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ของผู้รับนะคะ ถัดไปนะคะ เราก็เลือกนะคะว่าจะให้เขาส่งที่ไหนนะคะ มูลอับก็คือเป็นด้านหน้านะคะ แล้วก็ประตูด้านหน้านะคะ หรือว่าเป็นส่งกับมือนะคะ หรือว่าเป็นที่ในกล่อง มันจะมีกล่องพัสดุนะคะ ตามที่อพาร์ตเมนต์นะคะ หรือว่าอย่างอื่นนะคะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นมีประตูรหัสเข้าออกนะคะ เราก็สามารถใส่ได้นะคะ แล้วก็กดชอจังนะคะ แล้วข้อมูลก็ขึ้นมานะคะ เราก็กดเลือกตรง Select นะคะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะ วิธีการจ่ายเงินนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของค่าราคานะคะ ก็จะมีค่าสินค้านะคะ แล้วก็บวกค่าจัดส่งนะคะ อันนี้เราจะเลือกเป็นแบบการ์ดนะคะ เราก็กดที่การ์ดคอมโบนะคะ แล้วก็สแกนนะคะ แล้วก็การ์ดคอมโบอีกดอกอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เราจะจ่ายผ่านแอปนะคะ เราก็กดแอปนะคะ อันนี้จะเข้าไปที่แอปแฟนนะคะเมื่อเราทำการลิงก์กับแอปแฟนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลือกนะคะ บัตรที่เราต้องการจะจ่ายนะคะ ซึ่งแต่ละบัตรเนี่ยจะคุณสมบัติจะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็จะเลือกว่าจะจ่ายบัตรไหนนะคะ บางคนมีทั้งบัตรเครดิต มีทั้งบัตร ATM นะคะ แล้วก็บัตรที่มีส่วนลดต่างๆนะคะ อันนี้เราก็เลือกนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสนะคะใส่รหัส 6 ตัวนะคะ ที่เราตั้งค่าเชื่อมกับตัวแอป 신한페이판 ไว้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดสีน้ำเงินนะคะ ก็ตรงนี้มันจะขึ้นมานะคะ ว่ามีข้อมูลในการตัดเงินนะคะ แล้วก็ส่งรายละเอียดของสินค้ามาให้นะคะ ว่ายังไงนะคะ แล้วก็สลิปนะคะ เสร็จแล้วกดเช็คช้อปปิ้งเคสฮากินะคะ ถ้าเราต้องการดูนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของรายละเอียดของสินค้าที่เราสั่งซื้อไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีระยะเวลานะคะในการจัดส่งนะคะ ก็คือ 4/21 นะคะ ก็คือของจะจัดส่งวันที่ 21 นะคะ เราสามารถเช็ค status ได้นะคะว่าของถึงไหนแล้วนะคะ ช้อปปิ้งผ่านมือถือนะคะ กดรูดผ่านบัตร ATM นะคะ สบายมือสบายตัวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องเพจมีตังนะคะ มีตัง by Shinhan Bank Thailand นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ